สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่หุ้นอเมริกาฟังเพลินนะครับ ก็เหมือนเช่นเคยนะครับ ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกกันเนี่ย ผมต้องขอย้ำกันอีกสักครั้งว่าเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้เนี่ยไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะครับ เป็นแค่การที่ผมนำข้อมูลมาสรุปให้พวกเราฟังกันเพลินๆ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องเอาไปศึกษาต่อยอดกันเองด้วยนะครับ เอาละครับ วันนี้เรามาว่ากันด้วยเรื่องของ Oracle คือหลายๆ คนเนี่ยอาจจะยังติดภาพว่า Oracle เป็นบริษัทเทคโนโลยียุคเก่าๆ ใช่ไหมครับ เป็นเจ้าพ่อ Database อะไรแบบนั้น แต่คำถามสำคัญก็คือภาพจำเหล่านั้นน่ะมันยังจริงอยู่หรือเปล่า หรือว่าตอนนี้ Oracle ได้เปลี่ยนไปจากเดิมแบบพลิกฝ่ามือไปแล้ว วันนี้แหละครับเราจะมาหาคำตอบเรื่องนี้กัน และนี่ก็คือ หก หัวข้อหลักๆ ที่เราจะมาไล่เรียงกันไปในวันนี้ครับ ตั้งแต่การทำความรู้จัก Oracle โฉมใหม่ไปจนถึงเรื่องเงินเงินทองทอง ข่าวล่าสุด แล้วก็มองไปข้างหน้าถึงอนาคตแล้วก็ความเสี่ยงของเขากันครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกกันเลย จากเจ้าพ่อ Database สู่การเป็นผู้เล่นตัวจริงในสนาม เอ ไอ เรามาดูกันว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้มันเป็นยังไง ดูภาพนี้สิครับ นี่คือหัวใจของ Oracle ในยุคใหม่เลยก็ว่าได้ คือจะเห็นว่ารายได้เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์โอ้โห เกือบทั้งหมดเลยนะ มาจากบริการคลาวด์ล้วนๆเลยครับ นี่มันคือการตอกย้ำแบบชัดเจนสุดๆเลยว่า เครื่องจักรทำเงินหลักของบริษัทเนี่ย มันไม่ได้มาจากธุรกิจแบบเดิมๆอีกต่อไปแล้ว แต่ได้ย้ายบ้านมาอยู่ในโลกของคลาวด์แบบเต็มตัวแล้วครับ แล้วที่มันเจ๋งไปกว่านั้นก็คือ ไอ้เจ้าคลาวด์ที่ชื่อ OCI ของ Oracle เนี่ย ไม่ใช่แค่โตเฉยๆนะครับ แต่ลูกค้าที่มาใช้เนี่ย โอ้โห ระดับ top tier ของวงการ เอ ไอ ทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็น OpenAI เจ้าของ ChatGPT xAI ของ Elon Musk Meta ที่ทำ Facebook หรือแม้กระทั่งยักษ์ใหญ่อย่าง NVIDIA กับ เอ เอ็ม ดี คือทุกคนเลือกใช้ OCI ในการ train โมเดล เอ ไอ ของตัวเอง มันไม่ธรรมดาแล้วล่ะครับ และนี่ครับ หมัดเด็ดของจริง Oracle เอ ไอ Database คิดภาพตามง่ายๆนะครับ บริษัทใหญ่ๆ เนี่ยเขามีข้อมูลสำคัญที่เป็นความลับสุดๆ อยู่ในมือใช่ไหมครับ แต่เขาก็อยากใช้ เอ ไอ เก่งๆ อย่างพวก แอล แอล เอ็ม มาช่วยวิเคราะห์ข้อมูล ปัญหาก็คือจะทำยังไงให้ข้อมูลไม่รั่วไหล Oracle เอ ไอ Database นี่แหละครับ คือคำตอบ มันเป็นเหมือนตู้เซฟอัจฉริยะที่ให้ เอ ไอ เข้ามาทำงานกับข้อมูลได้ โดยที่ข้อมูลยังปลอดภัยสุดๆ และนี่แหละครับ คือไม้ตายที่ทำให้ลูกค้าเก่าๆ ที่ลังเลอยู่ ต้องตัดสินใจโอเค ยอมย้ายขึ้นคลาวด์ก็ได้ โอเค แล้วทีนี้ Oracle ยุคใหม่เนี่ยเขาหาเงินกันยังไง เรามาดูกันในส่วนที่ สอง ครับ บอกเลยว่าวิธีหาเงินของเขาเปลี่ยนไปจากสมัยก่อนเยอะมาก หลักๆ เลยนะครับ Oracle มีท่อทำเงินอยู่ สี่ ท่อด้วยกัน ท่อที่ หนึ่ง ซึ่งเป็นท่อที่ใหญ่และสำคัญที่สุดเลยก็คือ Cloud และการ Support ครับ อันนี้เปรียบเหมือนการเก็บค่าเช่าเลยคือลูกค้าจ่ายเรื่อยๆ เป็นรายเดือนรายปี ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้ Cloud OCI ค่าใช้แอป SaaS หรือค่าดูแลระบบเก่า นี่คือเครื่องยนต์หลักเลยครับ ส่วนท่อที่ สอง คือการขาย license แบบซื้อขาดจบในครั้งเดียว ซึ่งเป็นโมเดลเก่าที่ค่อยๆ เล็กลง ท่อที่ สาม คือขายฮาร์ดแวร์พวกเซิร์ฟเวอร์เทพๆของเขา และสุดท้ายท่อที่ สี่ ก็คือบริการให้คำปรึกษาต่างๆ เห็นภาพชัดเลยใช่ไหมครับว่าตอนนี้หัวใจของบริษัทมันอยู่ที่ท่อแรกแบบเต็ม กราฟแท่งนี้มันฟ้องทุกอย่างเลยครับ ดูสิครับ แท่งสีฟ้าที่เป็นรายได้ Cloud Pay เนี่ย โตขึ้นพรวดเดียว ยี่
ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยนะ แต่ในทางกลับกัน ดูแท่งสีเทาที่เป็นรายได้ license แบบเก่าสิครับ ติดลบ หดตัวลง นี่แหละครับคือภาพจริงของการเปลี่ยนผ่านที่มันไม่ได้แค่กำลังเกิดนะ แต่มันกำลังเร่งเครื่องแรงขึ้นเรื่อย ๆ ด้วยครับ ทีนี้เรามาดูข่าวล่าสุดในช่วง หก เดือนที่ผ่านมากันบ้างดีกว่า ซึ่งผมบอกเลยว่ามันมีสัญญาณที่น่าสนใจมาก ๆ ที่บ่งชี้ว่าการเติบโตของเขา มันไม่ใช่แค่โตธรรมดา แต่เป็นระดับระเบิดเลยครับ
ไล่เรียงกันไปเลยนะครับ ตั้งแต่ช่วงกลางปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเขาก็เริ่มปิดดีลใหญ่ ๆ ด้านโครงสร้างพื้นฐาน เอ ไอ ได้รัว ๆ เลย พอเดือนกันยา ก็ประกาศแผนลงทุนที่ทำเอาคนทั้งวงการอ้าปากค้าง จะใช้เงินถึง สามหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ เดือนตุลาก็เปิดตัวไม้เด็ดอย่าง Oracle เอ ไอ Database และที่พีคที่สุดก็คือเดือนพฤศจิกายนครับ ตอนประกาศผลประกอบการไตรมาสล่าสุดที่ตัวเลขยอดสั่งซื้อล่วงหน้ามันทำลายทุกสถิติ ซึ่งตัวเลขนั้นคืออะไร เดี๋ยวเราไปดูกัน
และนี่คือตัวเลขที่ว่าครับ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ ย้ำอีกครั้งนะครับ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ นี่คือมูลค่าของยอดสั่งซื้อล่วงหน้าที่ลูกค้า confirm จ่ายเงินแน่นอนแล้วนะครับ เหลือแค่รอ Oracle สร้างของส่งมอบให้ทัน ตัวเลขนี้มันโตขึ้นจากปีก่อนหน้าแบบบ้าคลั่งถึง สามร้อยห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์พูดง่ายๆ คือนี่คือ backlog ที่การันตีว่าบริษัทจะมีงานทำมีรายได้เข้าต่อเนื่องไปอีกหลายปีแบบสบายๆเลยครับ
พอเห็นตัวเลข backlog มหาศาลขนาดนั้นแล้ว ทีนี้เรามาเจาะลึกเรื่องการเงินกันบ้างครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่า story ของ Oracle ตอนนี้มันไม่ใช่การมองแค่กำไรบรรทัดสุดท้ายนะครับ แต่มันคือเรื่องของการลงทุนอย่างหนักหน่วง เพื่อรองรับอนาคต
ดูจากตารางนี้นะครับ เราจะเห็นเทรนด์ชัดมากเลย การเติบโตของรายได้เนี่ย มันไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆ จาก ห้าเปอร์เซ็นต์เป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์และดูไตรมาสที่ สี่ สิครับ กระโดดไปเป็น สิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ถึงแม้ไตรมาสล่าสุดจะอยู่ที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แต่ก็ยังเป็นตัวเลข สอง หลักที่สูงมาก และเบื้องหลังตัวเลขสวยๆ เหล่านี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน ก็คือธุรกิจคลาวด์นั่นแหละครับ ที่ไตรมาสล่าสุดโตระเบิดไปถึง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์สไลด์นี้สำคัญมาก ๆ เลยครับ ต้องตั้งใจฟังกันดี ๆ นะครับ ถ้าเราดูแค่ตัวเลข free cash flow หรือกระแสเงินสดอิสระเนี่ย เราอาจจะตกใจเพราะมันติดลบ สามร้อย กว่าล้าน แต่เดี๋ยวก่อนครับ พอเราไปดูที่ operating cash flow หรือกระแสเงินสดจากการดำเนินงาน โอ้โห เป็นบวกตั้ง แปดจุดหนึ่ง พันล้านดอลลาร์ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าธุรกิจหลักของเขาเนี่ยจริง ๆ แล้วทำเงินสดได้เยอะมาก และเงินสดหายไปไหน คำตอบก็คือ เขาเอาเงินสดที่ทำมาได้ทั้งหมด แถมควักเพิ่มอีก ไปทุ่มสร้าง Data Center เพิ่มนั่นเองครับ คือเป็นการเอาเงินไปลงทุนเพื่อรองรับยอดสั่งซื้อมหาศาลที่รอคิวอยู่นั่นแหละครับ เอาล่ะ เห็นภาพปัจจุบันกันไปครบถ้วนแล้ว ทีนี้เรามาสวมบทนักอนาคตศาสตร์กันหน่อยดีกว่า มามองไปข้างหน้ากันครับว่าในอีก ห้า ปีต่อจากนี้ โอกาสและความเสี่ยงของ Oracle มันมีอะไรที่รออยู่บ้าง
และนี่คือเกมที่ Oracle กำลังจะเล่นครับ ซึ่งผมว่ามันฉลาดมาก คือในตลาด เอ ไอ เนี่ยมันมี สอง ส่วนใหญ่ๆ ส่วนแรกคือการเทรน เอ ไอ หรือการสอนให้ เอ ไอ ฉลาด ซึ่งเป็นตลาดที่ทุกคนกำลังแย่งชิงกันอยู่ แต่อีกส่วนหนึ่งที่หลายคนอาจจะมองข้าม แต่จริงๆ แล้วมันใหญ่กว่ามากๆมากๆ ก็คือตลาดการนำ เอ ไอ ไปใช้งานจริง หรือที่เรียกว่า inferencing ซึ่ง Oracle เล็งตลาดนี้ครับ เพราะอะไร เพราะลูกค้าองค์กรส่วนใหญ่ของโลกเนี่ยเขาเก็บข้อมูลสำคัญไว้บนระบบของ Oracle อยู่แล้ว นี่คือความได้เปรียบที่คนอื่นไม่มีครับ แต่แน่นอนครับ เหรียญมี สอง ด้านเสมอ การเติบโตระดับนี้มันก็มาพร้อมกับความท้าทายใหญ่ ๆ สาม ข้อ ข้อแรก และเป็นข้อที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ execution ครับ พูดง่ายๆคือจะสร้าง Data Center ให้ทันส่งมอบงานตาม backlog สี่แสนกว่าล้านนั้นได้จริงหรือเปล่า ข้อ สอง ไอ้เงินลงทุน สามจุดห้า หมื่นล้านที่ทุ่มไปเนี่ย ถ้าเกิดจู่ๆความต้องการ เอ ไอ มันแผ่วลงจะทำยังไง มันจะเสี่ยงไปไหม และข้อสุดท้ายการแข่งขันครับ อย่าลืมว่าคู่แข่งอย่าง เอ ดับเบิลยู เอส Azure Google เขาก็ไม่ได้นั่งเฉยๆนะครับ เขาก็ทุ่มเงินสู้เหมือนกัน และแล้วก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับ เราจะมาสรุปภาพรวมทั้งหมด มาประติดประต่อจิ๊กซอว์ทุกชิ้นเข้าด้วยกัน เพื่อหาคำตอบว่า Oracle กลับชาติมาเกิดใหม่แล้วจริง ๆ หรือ คำตอบแรกที่ชัดเจนแบบไม่ต้องสงสัยเลยก็คือใช่ครับ Oracle ได้ transform ตัวเองเสร็จสมบูรณ์แล้ว ภาพของบริษัทฐานข้อมูลแบบเดิมๆ มันถูกลบไปแล้วครับ ตอนนี้ Oracle คือผู้ให้บริการโครงสร้างพื้นฐานคลาวด์สำหรับ เอ ไอ ที่โคตรจะสำคัญ และกลายเป็นผู้เล่นหลักของโลกในยุคนี้ไปเรียบร้อย มีประโยคนึงที่ผมว่าสรุปสถานการณ์ของ Oracle ตอนนี้ได้ดีที่สุดเลยครับ นั่นก็คือปัญหาของบริษัทในตอนนี้คือ supply ไม่ใช่ demand แปลเป็นไทยง่ายๆ ก็คือปัญหาของเขาไม่ได้ใช่การหาลูกค้าครับ ลูกค้ามีล้นมือ แต่ปัญหาคือของไม่พอขายต่างหาก การเติบโตของบริษัทตอนนี้เนี่ยไม่ได้ถูกจำกัดด้วยตลาด แต่ถูกจำกัดด้วยความสามารถในการสร้างของ หรือสร้าง Data Center ให้ทันความต้องการของลูกค้านั่นเองครับ ถ้าจะให้สรุป สาม ประเด็นสำคัญที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะครับ หนึ่ง. ตัวเร่งการเติบโตที่ชัดเจนมาก ๆ คือ Backlog หรือยอดจองล่วงหน้า สี่จุดห้าห้า แสนล้านดอลลาร์ นี่คือหลักประกันชั้นดี สอง. กลยุทธ์ของเขาชัดเจนมากคือเล็งไปที่ตลาด Inferencing ที่ใหญ่กว่า และใช้ เอ ไอ Database เป็นตัวดูดลูกค้าเก่าขึ้นคลาวด์ และ สาม. ความเสี่ยงทั้งหมด หัวใจของเรื่องราวทั้งหมด มันขึ้นอยู่กับคำคำเดียวเลยครับ execution คือต้องทำให้ได้ทำให้ทัน สุดท้ายนี้ผมก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้พวกเราไปขบคิดกันต่อครับว่า การเดิมพันครั้งประวัติศาสตร์ของ Oracle ที่ทุ่มหมดหน้าตักเพื่อพลิกโฉมบริษัทครั้งนี้ มันจะส่งให้พวกเขากลับมายิ่งใหญ่และครองบัลลังก์ในทศวรรษแห่ง เอ ไอ นี้ได้สำเร็จจริง ๆ หรือไม่ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวการกลับชาติมาเกิดใหม่ของ Oracle ครับ ถ้าพวกเราชอบการสรุปข้อมูลแบบเจาะลึกและเข้าใจง่ายแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องหุ้นอเมริกาฟังเพลินกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ